ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับอาจจะมาค่ำนิดนึงเกือบ6 โมงเลยนะครับวันนี้ มีงานตรวจรายละเอียดนะครับ ก่อนส่งมอบงานนะครับ บ้านพักอาศัยคสลนะครับทรง contemporary นะครับ สถานที่ก่อสร้างนะครับ บ้านเสม็ดน้อยตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นของอันนี้คือคุณพ่อกับคุณแม่เจ้าของบ้านของคุณตุ๊กกับคุณปัญญานะครับเจ้าของโครงการพอดีทางพี่ตุ๊กกับพี่ปัญญาไม่ได้มานะครับ ก็เลยให้พ่อกับแม่เป็นคน รับมอบวันนี้ เดี๋ยวให้ท็อปก่อนเลยครับต่อเลยอ่ะคุณท็อปข้อหาช้า
ครับก็คือตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ภายนอกบ้านนะครับโซนระเบียงหน้าบ้านนะครับ บ้านหลังนี้จะเป็นออกสีโทนชมพูหน่อยนะครับ ออกสีโทนชมพูแล้วก็ จุดเด่นของบ้านหลังนี้เลยก็คือประตูทางเข้าบ้านนะครับ ดูเป็นสง่าลายมังกรเป็นไม้สักใช่ไหมครับบานสไลด์
ใช่ไม้สัก อันนี้ไม้สัก อันนี้เพิ่งติดวันนี้ด้วยครับ <laughs> ตอนแรกจะส่งมอบแต่อาทิตย์หน้าแล้วเท้าความก่อนทีนี้ประตูไม่เสร็จก็เลยได้มาส่ง อันนี้สั่งจาก เฮียเก้ครับเฮียเก้ประตูไม้สักจาก
กระจกนิรภัย
กระจกนิรภัยจากไอเรื่องนกคาแกเพิ่งมาติดเสร็จไปตอนช่วงบ่ายๆนะครับ คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับ หลังนี้บ้าน ขนาด
สามห้อง
3 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำ1ห้องครัว ห้องครัวนี่คือต่อเติมด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดู 1 ห้องรับแขก ห้องรับแขกค่อนข้างจะกว้างนะครับ เดี๋ยวเชิญ เริ่มจากหน้าบ้านก่อนนะครับ สไตล์ของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิม เสาโชว์ลายสีเทา มีไฟกริ่งหน้าบ้าน 2 จุดนะครับ ตรงมานี่ก็เป็นหินทรายสีแดง ส่วนสองข้างเนี้ยทางลูกค้าขอเพิ่มเติมมานะครับ เป็นที่วางอาจจะเป็นวางกระถางต้นไม้ หรือ หงหรืออะไรประมาณนี้สิงนะครับ
สิง อะไร
ส่วนบันไดจะเป็นลายไม้นะครับ บันได 5 ขั้นนะครับ ลายไม้ 1 2 3 4 5 ขึ้นมาจะเป็นเฉลียง เฉลียงจะเป็นลายไม้เหมือนกัน แต่ลายไม้สีเข้มให้โทนรับกับประตูนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ขึ้นมาด้านบนจะเป็นฝ้าเพดาน ไฟนะครับ ไฟตรงนี้เป็น ไฟทรงโมเดิร์นนะครับ3ชุดมันจะเป็น 1 2 3 จะเป็น step ลงมานะครับ ส่วนฝ้าจะเป็นฝ้าธรรมดานะครับทางลูกค้าบอกว่าหลังเนี้ยปกติของคอนเซปต์ของผมนะครับของบริษัท PT Home ทางคุณปุ๊กทางผมเนี่ย ฝ้าตรงนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แต่หลังนี้ลูกค้าชอบแบบนี้ เราก็เลยต้องจัดให้แบบนี้ เพราะว่าปลูกบ้านตามใจผู้อยู่นะครับ ส่วนสองด้านข้างจะมีมานั่งนะครับ มานั่งสองข้างแต่ไม่มีราวนะครับ ส่วนประตูเดี๋ยวให้ดูนะครับ ประตูไม้ อันนี้ ราคาก็ถือว่า ไม่ ไม่แพงหรือไม่ถูกนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อเซเก้ได้เลยครับ ส่งทั่วประเทศแกบอกนะครับ กระจกนิรภัยนะครับ เป็นบานเลื่อนสองข้างนะครับ เป็นไม้สักแท้นะครับ จริงๆค่อนข้างจะสวยสวย ด้านบนสลักเป็น มังกร ส่วนด้านล่างจะเป็นปลาเงินและปลาทองตาม เขาเรียกอะไรนะ
เคล็ดเหรอครับ
ตามเคสตามเคสอ่ะเชิญครับพ่อแม่เชิญครับเข้ามาข้างในก่อนมา
<laughs> เรียกเงินเรียกทอง
เชิญครับเชิญครับคุณยาวเข้ามาคุณยาวเข้ามา
ครับคุณพ่อคุณแม่เชิญครับ
คุณยาวเข้ามาเลยอ่ะเชิญเข้ามาข้างในก่อน ข้างในนะครับ จะเป็นลักษณะห้องโถงค่อนข้างจะกว้าง ขนาดตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 5.25 คูณ 8.5 ตารางนะครับความสูง แล้วพอดีแม่กับพ่อเอาโต๊ะไม้มานั่งแล้ว ฝ้าเพดานด้านบนจะเป็นไฟจะเป็นลักษณะ สองหลุมนะครับ มีไฟทั้งหมด ตัวกลางทั้งหมดอะดาวไลท์ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนด้านข้างจะเป็น LED สี Blue Sky นะครับ Blue Sky มี 2 step เหมือนกัน เอ้ยใช่ เอ้ยไม่ใช่นี่อันนี้ครับ อันนี้ 1 step อันนี้ 2 step นะครับ แล้วก็ 3 step นะครับ โอเค ทีนี้ส่วนนี้ อันนี้ปิดเป็นห้องที่เก็บของพระนะครับ เปิดห้องนอนแรก เชิญครับแม่เชิญครับ ห้องนอนแรกนะครับ ประตู วงกบเป็นวงกบไม้จริงนะครับ ตัวนี้เป็นวงกบไม้จริงทาด้วยสีน้ำตาล นะครับ อันนี้เป็นประตูเป็นลายสลักประตูไม้จริง ส่วนพื้นต่อพื้น
ครับ พื้นก็จะเป็นลายหินอ่อนนะครับโทนขาวนะครับ ตกแต่งด้วยบัวเชิงผนังนะครับบัวเชิงผนังก็จะเป็นสีน้ำตาล
โอ้ผนังเชิง
เพื่อให้เข้ากับ วงกบประตูนะครับแล้วก็ แนวเฉดสีของตัวประตูบ้านของเรานะครับก็จะออกเป็นสีขาวตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ
อ่ะเชิญครับผม
ครับ เชิญในห้องนอนนะครับ
ไม่เชิญครับ
ห้องนอนนะครับห้องนอนพอตัดมาเข้ามาที่ห้องนอนนะครับพื้นก็จะเป็นลายไม้นะครับพื้นก็จะเป็นลายไม้ก็จะเป็นเฉดสีอีกเฉดหนึ่งนะครับแล้วก็มีหน้าต่าง สามด้านรอบตัวบ้านนะครับ ออกมาตัวด้านหน้านะครับก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนนะครับหนึ่งชุด อ๋ออันนี้เป็นโทษทีนะครับผมใช้คำผิดเป็นช่องแสง
ใช่
ฟิก
อันนี้เป็นหน้าต่างเป็นบานพลิกบานที่สอง
<laughs> เป็นบานฟิก
แล้วก็มีช่องอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนอนนี้ขนาด 3.75 คูณ 5.75 ค่อนข้างจะกว้างนะครับ มีไฟนะครับ ไฟด้านบนเป็นไฟตัว LED วงล้อมด้วยเป็นซาลาเปานั่นแหละแต่ว่ามันจะมีสีน้ำตาลนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นแอร์นะครับแอร์ที่ยังไม่ connect นะครับก็คือติดตั้งไว้ส่วนนี้หลังบ้าน ที่นี่เป็นปลั๊กส่วนเบียร์เป็นปลั๊กทีวีแล้วก็ส่วนนี้ทีวีนะครับฟังก์ชันไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้คือห้องนอนที่1นะเชิญห้องนอนที่2ครับ ห้องนอนที่2วงกบเป็นเหมือนเดิมครับตัวนี้เป็นวงกบไม้นะครับประตูคอนเซ็ปต์เดียวกับในห้องนอนที่1นะครับเปิดเข้ามาด้านในเป็นลายไม้เหมือนกันนะครับ คอนเซ็ปต์อันนี้ ห้องนี้นะครับห้องนอนที่2จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกันกับห้องนอนที่1คือบาน fix อันนี้คือบาน fix นะครับบาน fix ไม่สามารถเปิดได้ส่วนฝั่งนี้จะเป็นบานเลื่อน ประกอบในที่อันนี้ก็ import มาไกลอยู่นะครับเนี่ยมาจากสระบุรีเหมือนกันช่างกระจกนะครับอันนี้ก็ สองชุดฝั่งนี้เหมือนกันเปิดรับลมนะครับเหมือนกันนะครับสองชุด
ลมเย็นดีมากเลย
เปิดรับลมนะครับด้านบนไฟจะเป็นลักษณะเดียวกันกับในห้องนอนหนึ่งนะครับแล้วก็พื้นจะเป็นลายไม้ออกโทนสีน้ำตาลอ่อนๆนิดนึงนะครับฝั่งนี้จะเป็นปลั๊ก นะครับแล้วก็ปลั๊กเหมือนกันปลั๊กจะมีทั้งหมดในห้องใน3จุดนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กทีวีอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนแม่ใช่ไหมครับ พอดีครับลมเย็นพอดีนะ โอเคห้องนอนที่1จบห้องนอนที่2จบ ห้องนอนที่3ห้องนอนที่3ห้องนอนที่3ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับวงกบเหมือนกันกับห้องนอน1ห้องนอน2ประตูเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนกันนะครับ แต่ลืมแจ้งลูกบิดนิดนึงจะเป็นคันโยกอันนี้ลูกค้าเพิ่มตังค์นะครับเพิ่มอยู่นะครับแกบอกอยากได้คันโยก
ที่มันเป็น
เข้ามาห้องนอนนี้ห้องนอนนี้อาจจะห้องนอนนี้ขนาดเล็กนิดนึงนะครับขนาด3เมตรคูณ3เมตร50จะเป็นยาวนะครับมีหน้าต่าง1ชุดเพราะว่าห้องนอนนี้ติดกับห้องน้ำมีปลั๊กตรงนี้นะครับส่วนทีวีหัวเตียงหันไปฝั่งนี้มีปลั๊กทีวี1จุดโอ๊ะนะครับ มันก็จะประมาณนี้
เน็ตมันเป็นไร
ไม่รู้เน็ตไม่เสถียร
แล้วทีนี้ เชิญห้องน้ำก่อนห้องน้ำเชิญครับเชิญ
เน็ตไม่
เชิญท็อปเชิญเลยท็อป
โอเคครับห้องน้ำนะครับ มองเข้ามาตรงประตูนะครับ ประตูห้องน้ำของเราก็จะเป็นโทนสี
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลย
จะมีอ่างล้างหน้า เหรอครับ
ใช่
จะมีอ่างล้างหน้าตรง ซ้ายมือผมนะครับก็คือขวามือเข้ามาอ่างล้างหน้าจะอยู่ขวามือนะครับอ่างล้างหน้าตัวนี้จะเป็นแบบวางบนเคาน์เตอร์ลายหินอ่อนนะครับแล้วก็มีกระจกบานใหญ่เต็มบานส่วนผนังของห้องน้ำนะครับก็จะเป็นออกโทนสีขาวคาดดำนะครับแถบดำ แล้วก็มีฉากกั้นนะครับฉากกั้นก็จะเป็น ฝังด้วยคิ้วสแตนเลสเหลี่ยมนะครับเงาวิบวับ
วิบวับใช่ไหมคุณท็อป
วิบวับครับถัดมาก็เป็นชักโครกนะครับ
อันนี้ test ระบบน้ำเรียบร้อย ต่อปั๊มแล้วนะ
โต
แต่ว่าเกือบไม่ได้ใช้น้ำเพราะว่าน้ำไม่มา
ชักโครก
น้ำไม่ไหล
ชักโครกก็จะเป็นยี่ห้อ American Standard นะครับ test โอเค เรียบร้อยโปร ผ่าน
อ้าวนี่ฝักบัว
ฝักบัวครับ อันนี้ก็จะเป็น
น้ำอุ่นใช้ได้แล้วนะ
ชุดใหญ่
เครื่องได้แล้วครับ เครื่องอุ่นใช้ได้แล้วนะแม่ แต่ว่า จะ ปรับอย่าปรับแรงนะเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะแรงนะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวร้อน <laughs> เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันร้อน ไว้ใช้หน้าหนาวนะครับ
โอเค หลังบัวเล็ก
โอเคใช่ไหมครับ
เป็นไงครับคุณพี่ยาวเหตุการณ์ปกติ
ใช้ได้ปกติใช่ไหมครับ
เหตุการณ์ปกติ